ช่วงนี้เรามีนักเตะที่จะพูดถึงสินค้าของแพนครับสโมสรของพวกเขาก็เป็นสโมสรสัญชาติไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันไปคุยกับพวกเขากันหน่อยดีกว่าครับ
We are Army United. ตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาก็ได้ยินชื่อแพนมาตั้งแต่แรกแล้วครับประทับใจครับที่ได้มาร่วมงานครับ
Start comfortable and feel very well and confidence to make control the ball.
เวลามีไม่มากครับอยากจะให้ฝากอะไรถึงผู้ชมและแฟนบอลหน่อยครับ
Todas as pessoas da Tailândia devem usar a Pan.
คนไทยต้องใช้ของไทยครับคนไทยใส่แพนครับ
ทุกเสียงยืนยันจากมืออาชีพตัวจริง แพนแบรนด์สินค้าไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
แพน
กลับเข้าสู่เบรกที่สองของคอบอลสเตเดียมครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปต่อเนื่องครับต่อเนื่องถึงความมันและก็เบื้องหลังนะครับของภาพยนตร์เรื่องที่แฟนบอลเพื่อนตำรวจและก็สโมสรเขาจัดให้กับคนรักกันครับคู่นี้ต้องประสบความสำเร็จตามคิวที่กำหนดขึ้นตามนี้ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับต้านะครับต้านี่ก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเป็นหนังนี่ต้องเป็นผู้กำกับ
ครับ
เพราะว่าควบคุมคิวทุกอย่างแล้วก็รู้เนื้อเรื่องทุกอย่าง ถ้าวันนี้จะหลุดก็หลุดจากเขานะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าคิวกล้องเป็นอย่างไรบ้างก็คือพูดง่ายๆวันนี้ตัวละครมีแค่พระเอกกับนางเอก
ใช่ครับ
พระเอกขอนางเอกแต่งงานแต่นางเอกยังไม่รู้
ใช่ครับ
อ่าทีนี้แสดงว่าเนื้อเรื่องวันนี้ถ้าอาจจะจบไคลแม็กซ์ก็คือว่านางเอกอาจจะปฏิเสธไม่แต่งงานก็ได้หนังก็อาจจะจบแบบไม่ happy ending เป็นไปได้ไหม
ใช่ครับ
คือวันนี้เจ้าสาวเนี่ยสดๆแต่เจ้าบ่าวโอเคเตรียมการทุกอย่างหมดแล้ว
ใช่ครับ
ผมถามเจ้าบ่าวเนี่ยมี mark วันแต่งงานไว้ด้วยโอ้โหทุเรศจริงๆแต่ต้น <laughs> ยังไม่ทันขอเลยวันนี้มี mark วันแต่งงานด้วย
ใช่
เออวันนี้คิวรายละเอียดอาจจะไม่เยอะแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยกว่าจะได้มาน่าจะยากลำบาก
ใช่ครับเพราะอันดับแรกเลยอันดับแรกเลยคือเรามีปัญหาเรื่อง พักครึ่งช่วงเวลามันน้อย
อ่าใช่
ใช่ครับ
มันต้องเสร็จภายใน สิบห้า นาที
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องคิวต้องเป๊ะมากนะเดี๋ยวขอดูทุกอย่างกันนะเอาแบบจำลองว่าเหตุการณ์จำลองที่มันจะเกิดขึ้นกับเหตุการณ์จริงเนี่ยมันจะแตกต่างแค่ไหน
ได้เลยครับ
ไปไหนก่อน
เดี๋ยวไปห้อง ton2ก่อนครับชั้นสอง
ตอง มันคือห้องอะไรอ่ะเดี๋ยวตามไปดู
ตามไปดู
ton2คืออะไร
สวัสดีครับพี่ป๊อต
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้โหเราได้บอกเขาไหมว่าเราจะมาทำอะไรตรงนี้ อ๋อ
ยังไม่ได้บอกเลยครับ
นี่คือ
<laughs> พี่ป๊อต
หนึ่งในทีมงานที่ต้องทำงานวันนี้
ใช่ครับ
โอ้โหแน่นอนจริงอ่ะจุดแรกเลยต้องเช็คอะไรก่อนนะ
ใช่ครับเราต้องเอาไฟล์ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งทำมาสดๆใช่ครับ
เพิ่งตัดเสร็จเลย เมื่อวานเนี่ยมีเบื้องหลังหมดแล้วเราได้มาถ่ายทำไว้ ก็หวังว่าจะเป๊ะ
หวังว่าอย่างนั้นนะ
แต่อาจจะไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกอย่างถ้าสดแบบนี้
ใช่ครับเพราะเวลาเตรียมการน้อยมาก
ครับคือสิ่งสำคัญที่ มีการพูดคุยกันไว้เนี่ยคือเจ้าบ่าวเขาก็คาดหวังมากว่ามันจะดีนะฮะแต่เราก็เข้าใจสถานการณ์ที่มันเป็นไปในช่วงสิบห้านาทีตอนพักครึ่ง
ได้นะพี่ป๊อต
อ๋อ ขึ้นแล้วนะฮะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้ หลายคนงงมาก หลายคนก็งงๆเอ้ยอะไร
เก็บไว้ทำเซอร์ไพรส์
โอเคอ่ะปล่อยนิดหน่อยพอคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าการทำงานเนี่ยมืออาชีพมากคือใครเป็นแฟนบอลของทีมเพื่อนตำรวจเนี่ยต้องบอกว่ารักตาย
ตอนนี้ผมออกไปข้างนอกเลยครับบริเวณรอบๆสนามเนี่ยต้องบอกว่าจะมีแต่ละจุดครับที่เป็นคิวที่เขาได้ mark ไว้ให้คุณต้นเจ้าบ่าวเนี่ยได้ปฏิบัติตามนะครับแล้วคิวก็จะลงล็อกเป๊ะเป๊ะเป๊ะภายในสิบห้านาทีดังนั้นครับปัญหาที่เกิดขึ้น แรกสุดครับจุดใหญ่ด้วยก็คือ จอมอนิเตอร์ยักษ์ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพิกเซลไม่เต็มนะครับดังนั้นการที่จะ play วี ที อาร์ ที่คุณต้นนั้นจะบอกรักกับเจ้าสาวเนี่ยมันก็จะไม่สมบูรณ์ต้องไปแก้ไขครับ
อ่ะตอนนี้ครับ ผมกับต้าเนี่ยอยู่กันบริเวณหลังประตู นะครับของสนามนี่คือจุดหนึ่งที่จะทำให้นางเอกของเราก็คือเจ้าสาวในอนาคตเนี่ยรู้ว่า พระเอกเจ้าบ่าวต้องการอะไร
ใช่ครับ
เป็นไงจอตัวนี้
จออุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
ครับ
ก็ <laughs> ช่างป๊อตเมื่อกี้นี้ก็กำลังเข้าไปซ่อมแซมอยู่ครับปัญหามาแล้วครับตอนนี้
ครับ ครับอ่ะพอหลังจากเจ้าสาวเขาเห็นจอเนี่ยคิวต่อไป ทางนู้นก็ต้องแตกตื่นหน่อยใช่ไหมฮะต้องมีละครอีกชุดหนึ่งตบ่ตา
ใช่ครับ ใช ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่ะ ปัญหาอย่างหนึ่งที่เรายังต้องติดตามแล้วก็ต้องคอยลุ้นก็คือว่าเรายังไม่ได้แจ้งทาง match commissioner แล้วก็ฝ่ายจัดการแข่งขันว่าจะมีคิวแบบนี้ช่วงพักครึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันทำได้ไหมจริงๆแล้ว
<coughs> มันก็ยากนะครับทางเพราะมันเป็นทาง เอ เอฟ ซี ใช่ไหมฮะ
ใช่จะได้ไหมเนี่ย
ก็ต้องลองดูครับต้องคุยกับเขาดูว่าเออจริงๆทำให้คนรักกันนะนะแบบ
อืม ก็ผ่านๆในบ้างบางเรื่องบางราวใช่ไหม
นะ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เขาจะประชุมกันก่อนเกมประมาณสองชั่วโมงเรามาก่อนนานพอสมควรนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูคิวก่อนดีกว่าว่าทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างคิวไม่เยอะครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่ามันจะรันตามคิวได้หรือเปล่าในช่วงเวลาที่มันมีเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวไปจุดต่อไปคือจุดของแฟนบอลที่เจ้าสาวอยู่เชิญเลยครับต้าครับ
ใช่ครับ ครับนี่แหละเป็นฝั่ง
ครับ
ที่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะนั่งอยู่ฝั่งนี้ด้วยกัน
อ๋อแล้วมีจุดไหนฮะที่ที่รถจะมาจอด
ผมว่าตอนแรกที่วางไว้น่าจะมีบันไดอะแต่ทีนี้ น่าเป็นรถกอล์ฟน่ามาจอดตรงนี้เลย
อ๋ออนุญาตให้ให้ขับวนมาตั้งแต่นู่นเลย
ใช่ครับ
อ๋อคือว่าเดี๋ยวคิวเนี่ยทางเจ้าบ่าวจะออกไปทางนู้นเลย
ใช่ครับ
อืม
จะอุ้มมันขึ้นไปเลย
ตรงนี้เลยอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวสดเอารายการก็ถึงเวลาตรงนั้นเนี่ยต้องมีคนช่วยอยู่แล้วกองเชียร์ก็เยอะนะครับแล้วขอแต่งงานวันนี้เลย
ใช่ครับ
ต้องลุ้นนะ
ต้องลองดูฮะไม่มีการซ้อมด้วย
ใช่เพราะว่านี่เรามาคุยกันเนี่ยคือทางฝั่งตัวละครทางเจ้าบ่าวสาวก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่ามันต้องมีอะไรบ้างก็ลองทำดูแล้วกัน
เขา ใช่ครับ เนาะ
นะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวสิ่งสำคัญคือต้องไปประชุมก่อนบอกฝ่ายจัดบอก match commissioner ให้ทราบว่าเราทำกิจกรรมแบบนี้ซึ่งไม่เกี่ยวฟุตบอลหรอกแต่ว่าแฟนบอลเขาก็เป็นส่วนสำคัญของวงการฟุตบอลไทยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ดังนั้นไปเดี๋ยวไม่ทันเห็นปิดห้องเงียบแล้วนะ
ไปละ
ไปเชิญครับ เอาละฮะตอนนี้ผม มาถึง ในห้องประชุมนะครับซึ่ง เขาต้องทำการประชุม จัดการแข่งขันก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้นทุกครั้งนะครับและที่สำคัญครับวันนี้หนึ่งคิวที่ต้องเกิดขึ้นในช่วงพักครึ่งก็คือ พิธีการขอแต่งงานของแฟนบอลทีมอินซีเพื่อนตำรวจนะครับซึ่งก็มีการขอไปแล้วแล้วก็ไม่มีปัญหาฝ่ายจัดบอกว่าเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าอย่าเกินเวลาสิบห้านาทีที่เขากำหนดไว้ให้นักกีฬาพักเท่านั้นเอง อ่า
โอเคครับ
เรียบร้อย
เราได้ ลายเซ็นของฝ่ายจัดการแข่งขันเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ เขาเขียนว่าสนับสนุนตามกิจกรรมที่เสนอนะครับโอ้สบายถ้าแบบนี้โปร่ง
ตอนนี้ ครับ เดินลงสนามได้เรียบร้อย
แหมอยากเห็นแล้วตื่นเต้นว่าจะเป็นยังไงบ้างอ่ะตรงนี้ขอบคุณตามากส่งให้ทำงานมีความสุขนะครับขอบคุณมากครับคุณครับเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะครับ
เนาะ <laughs> ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับครับ ครับผม